เอานี้ เอานี้
เอานี่เหรอ พ่อหมีเนี่ยนะ น้องหมี ให้แม่ดูเลยให้แม่ดู
ชี้ชี้ชี้มันเหมือนกันชี้จะให้แม่เปิดดูเหรอ เปิดดูไหม ลองดูก่อนเริ่มไม่ใช่เล่มเดียว เดี๋ยวเปิดดูข้างในก่อนว่ามันน่าอ่านไหม น่าอ่านเหรอ อันนี้เอามาจากไหนเก็บไว้มาไหนเนี่ย แม่มาเก็บ นี่เหรอ ไม่รอดอยากได้เล่มไหน อันนี้เล่มนี้เหรอไม่ได้เปิดดูข้างในเลยเดี๋ยวเปิดดูข้างในก่อนนะว่ามันสนุกไหมเมื่อกี้ชี้เล่มนี้กับเล่มนี้ใช่ไหม
ไอ
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่ไอใหญ่เลยอะ
อ๋อ อันนี้เหรอ
ไป
เอาไหม
เอา ไป
ไปจ่ายตังค์เลย
มาแล้วจ้า แล่นด่วนเร็วจี เร็วรี่รีบไป ปูนปูนจึกจักจึกจักจึกจัก รถไฟสายลูกหนูแล่นเข้าไปในอุโมงค์มืดๆจะโดนรถชนไหม แล้วก็ มาขับไปก่อนก็ได้
ขับไปไหนล่ะ
เสียวอะนี่ อ้าว อุ้ยชี้ อ๋อโอเคก็ต้องอ่านตรงนี้ก่อนแม่ก็งง แต่ทันใดนั้นพวกหนูก็ตกใจเมื่อพบเจ้างูที่เลื้อยมา ในอุโมงค์พอดี แท็กซี่ด่าชิบหาย
งง
แล้วก็หนูเต็มไปหมดเลยนี่
มันเลื้อยไปทางนั้นแล้วเหรอ
มันเลื้อยกลับก็ชี้ดูดิเนี่ย มีแต่หนูเต็มไปหมดเลย ด้านหลังพวกหนูทั้ง7ตัวยังมีขบวนลูกหนูตัวอื่นที่กำลังเดินทางไปโรงเรียนจี๊ดๆเหมือนกันต่อแถวตามกันมา ลูกหนูเหล่านั้นก็กำลังวิ่งตามรางรถไฟที่ทำจากเส้นไหมพรมสีน้ำเงินมาทางนี้ รถไฟสายลูกหนูอีกขบวนกำลังแล่นมาทางที่เจ้างูอยู่ ดูดิ
มันไปหาแม่แล้วเหรอ
งูเหรอ มันก็กลับไปแล้วสิลูก มันเห็นเด็กดูดิขบวนยาวขนาดนี้มันก็ รู้แล้วแหละว่ามันไม่ท่าไม่ดี มันก็จะต้องเลี้ยวกลับไป โอ้ยงูอะไรก็ไม่รู้ตัวยาวๆ ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนี่มันเลื้อยหนีไปทางนี้แล้ว ช่วยงูด้วยจ้า เจ้างูอุทานตัวสั่นอย่างหวาดกลัว
ครับ ครับผม
แล้วรีบเลื้อยหนีเข้าไปในป่าลึก มันหนีไปแล้วชี้งูใช่ไหมแล้วดูลูกหนูดิ โอ้เยอะมากเลย หลังจากนั้นทุกๆเช้า ลูกหนูทั้ง7ตัวจะออกเดินทางไปโรงเรียนจี๊ดๆอย่างมีความสุข เช่นเดียวกับวันนี้ที่มีขบวนรถไฟลูกหนูยาวๆแล่นเข้าไปในป่าเหมือนทุกวัน โอ้เจ็บคอ จบแล้วชิ
ตบมือให้แม่ด้วย
จะอ่านต่อเหรอ
ทำไม
ทำไมอะไรอ่ะ
ทำไมลูกแก่
ก็ลูกใส่ชุดว่ายน้ำเป็นผู้ชายไงเวลาผู้ชายใส่ก็ต้องใส่แต่ชุดว่ายน้ำไงใช่ไหม ว้าว ว้าวไหมว้าวไหม
เขาใส่ชุดอะไรเนี่ย
อะไรนะ
แม่ใส่ชุดอะไร
คุณแม่ใส่ชุดแขนกุดค่ะสีเขียว
แม่ไปตรงไหนคะ
อะไรนะคะ
แม่เนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยนชุดแล้วเหรอคะ ไม่รู้ไปเปลี่ยนในห้องน้ำเหมือนตอนที่ชีไปอาบน้ำมามั่งอุ้ยชี้นี่เขาทำอะไรนี่ อ๋อเมื่อกี้เขาเอาเชือกมามัดห่วงยางแล้วให้พ่อเขาดึงใช่ไหม ใช่ไหม เขา
อันนี้พ่อเขาเหรอ
ใช่นี่พ่อเขาที่เขาเมื่อกี้ชีบอกว่าเขามาตัดเชือกเขาไม่ได้มาเขามาตัดเชือกใช่แต่เขามามัดห่วงยาง เวลานั้นลูกหนูจะได้ไม่ลอยไปไกล ดูดิ
อืม
ให้ป้าทำนี้ไหมเดี๋ยวไปถือปลาเลย